สิบ สัทธรรมสูตรว่าด้วยสัทธรรม เก้าสิบสี่ ภิกษุทั้งหลายสัทธรรมเจ็ดประการนี้ สัทธรรมเจ็ดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธา สอง เป็นผู้มีหิริ สาม เป็นผู้มีโอตตัปปะ สี่ เป็นพหูสูตร ห้า เป็นผู้ปรารภความเพียร หก เป็นผู้มีสติ เจ็ด เป็นผู้มีปัญญา ภิกษุทั้งหลายสัทธรรมเจ็ดประการนี้แล สัทธรรมสูตรที่สิบจบ สมณวรรคที่เก้าจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง ภิกขุสูตร สอง สมณสูตร สาม พรหมณสูตร สี่ โสตติกะสูตร ห้า มหาตกะสูตร หก เวทคูสูตร เจ็ด อริโยสูตร แปด อรหาสูตร เก้า อสัทธรรมสูตร สิบ สัทธรรมสูตร